นามาสเต วันนี้เราจะมารีวิวอินเดียมิไทยหรือว่าภาษาไทยก็คือเราจะมารีวิวขนมหวานอินเดียนะคะ นี่กับ Nui Gril Channel อี พี สองนะคะ คลิปที่ใครยังไม่ได้ดู อี พี แรกนะก็ไปดูได้เลยนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับ Nui Gril Channel ด้วยนะคะ มิไทยนะคะ ภาษาอินเดียนะคะ คือเขาเรียกว่ามิไทยภาษาไทยก็คือขนมหวานนะคะ การทำขนมนะคะ มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมของประเทศอินเดียมากๆเลย ขึ้นอยู่กับภูมิภูมิประเทศภูมิภาคในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ใกล้ๆตัวนะคะ ขั้นตอนแล้วก็การทำก็จะแตกต่างกันไป หรืออาจจะคล้ายๆกันนะคะ ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาตามใจช่างของที่เขาปั้นขนมเลย ก็คือขนมอินเดียเนี่ยนะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำจากพวกเนยนมน้ำตาลจะไม่มีไข่ เพราะว่าสามารถผู้ที่ทานมังสวิรัติสามารถทานได้แล้วก็ถวายเทพเจ้าได้อย่างบริสุทธิ์เลยนะคะ วิธีการทำต่างๆเนี่ยอย่างเช่นพวกบาฟี่หรือว่าลัดดูหรือว่าลาดูที่เราเรียกกันนะคะ ก็วัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละภูมิประเทศตามแต่ละภูมิภาคในท้องถิ่นของอินเดียเนาะเออแบบจังหวัดนี้เอ่อภาคนี้อาจจะใช้วัตถุดิบนี้อีกภาคนึงอาจจะใส่มะพร้าวน้ำตาลโตนดก็คือขึ้นอยู่กับวัตถุดิบใกล้ตัวแล้วก็นำมาประยุกต์รังสรรค์ของช่างที่เขาทำขนมตามใจชอบแบบว่ารูปแบบหลากหลายมีความคล้ายกันหรือว่าแตกต่างกันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปรีวิวอันแรกเลยนะ เขาเรียกว่าลาดูนะคะ ลาดูก็
เรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะ ชื่อว่าโมติชูรัดดู จะมีความคล้ายคลึงกับขนมโมติปัก คำว่าโมติแปลว่าไข่มุก ชูแปลว่าบดหรือทำให้แตก รวมกันก็คือไข่มุกเม็ดจิ๋วที่นำมาปั้นด้วยมือให้เป็นก้อนกลม ซึ่งเม็ดจะละเอียดและเล็กกว่าทำให้เวลาปั้นก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆได้ง่าย เนื้อจะนุ่มนวลและละลายในปาก ส่วนขนมชื่อโมติปักจะทำให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยม
ยืดประมาณนี้
วิธีการทำก็แบบเดียวกันเลย
นุ่มๆ เหมือนเค้ก
โดยหยอดแป้งถั่วรูปไก่
แบบแป้งถั่วๆชุ่มฉ่ำ
ทอดผ่านกระชอนให้เป็นเม็ดจิ๋วๆและนำไปแช่ในน้ำเชื่อมกระวานและหญ้าฝรั่น
หอม มาก
ส่วนโมติปักหลังจากชุบน้ำเชื่อมแล้วก็จะใส่นมเคี่ยวเพื่อให้ขนมเกาะตัวกันเป็นก้อน
ไม่หวานเกินแล้วก็ฉ่ำเหมือนเนื้อ เก้าเต็มสิบ
สามารถตัดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมได้
อันนี้นะคะก็คือเป็น ลาดูมะพร้าวเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีพวกเกล็ดมะพร้าวอบแห้งอยู่ข้างในเขาทำจาก มะพร้าวแล้วก็พวกนมน้ำตาลนะ เทศกาลของอ่าดิวาลีคเนศจตุรถีแล้วก็งานมงคลต่างๆ
และยังใช้เนยกีในการคั่วมะพร้าวให้หอมฟุ้งก่อนผสมนม
อืม
และใช้ผงกระวานทำให้กลิ่นดูเป็นขนมอินเดียขนาดแท้เลย
หอม หอมมะพร้าวมาก เนื้ออะไรอย่างเงี้ย ไส้เขาจะแบบเนื้อมันจะแบบแน่นๆนะแล้วก็มีมะพร้าวหอมๆข้างบนเอาไปเลยประมาณเก้าเต็มสิบเนื้อแน่นหอมมะพร้าวอร่อยแล้วก็ไม่หวานมากวันนี้นะคะเป็นวันคเนศ นะคะวันคเนศ คเนศชยันตี เป็นวันที่ประสูติของพระพิฆเนศเลยวันที่เรากำลังถ่ายทำคลิปนี้อยู่ และท่านก็ชื่นชอบขนมอันนี้มากก็คือโมทกะ คือท่านโปรดปรานมากๆจนถึงขั้นท่านพญานาคเนี่ยจะต้องมาห้ามมารัดตรงท้องท่านไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่กินเยอะเกินไปเพราะท่านชอบขนมโปรดปรานโมทกะมากๆเลยนะคะ เราก็เลือกมาเป็นสีเหลืองเนาะทรงแบบพีระมิดจับจีบแบบนี้นะคะ คือหน้าตาสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะ คือแบบชอบรูปทรงมากๆเลยนี่เป็นแบบนี้ เนื้อแน่นๆ กลิ่นหอมๆเหมือนมีเครื่องเทศแบบอ่อนๆ อืม น่าจะมีเครื่องเทศอะไรสักอย่างหนึ่ง เนื้อเขาจะเหมือน butter cake อะแบบ เนื้อแน่นๆแบบนี้เลย ทำมาจากนมแล้วก็พวกถั่วอะไรนี่แหละ ทำให้มันแบบหอมนุ่มๆ เนื้อแน่นๆ อืม อร่อยแปลกๆดีกลิ่นมันมีเหมือนความเครื่องเทศหอมๆนิดๆ ถ้าให้คะแนนเต็มสิบก็เอาไปสักประมาณ เจ็ด อืม ไม่หวานมาก ด้วยความที่เนื้อเขาแน่นๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปชิ้นถัดไปลาสกุล่าเป็นทำจากชีสสดนะ หน้าตาก็แบบลูกขาวๆแบบนี้เลย ลาสกุล่าก็จะต้มเป็นชีสสดที่เอาไปต้มในน้ำเชื่อมนะ ตอนนี้คือเราไปแช่เย็นมามันจะมีความแข็งๆอีก เดี๋ยวมาชิมกัน ซึ่งก็สามารถถวายได้ทั้งพระพิฆเนศพระกฤษณะ เหมือนโพงๆ ข้างนอกก็แบบกรอบๆ แบบนี้ เต็มสิบ ก็เอาไปสักประมาณหก เพราะว่าแบบ รู้สึกว่าเฉยๆสำหรับความคิดของเรานะ เหมือนกำลังกินขนมไทยแบบ ทองหยอดหรืออะไรสักอย่าง แต่ว่าทานทานตอนที่มันเย็นๆนี่ก็สดชื่นนะทุกคนเออ นะทุกคนเขาเรียกว่าคาจูบาฟี่หรือว่าแอลมอนด์บาฟี่คนสังเกตได้ว่าเขาจะมีแอลมอนด์ตรงกลางนะ เชื่อว่าเป็นขนมชนชั้นสูง ไว้ต้อนรับแบบแขกคนสำคัญ เป็นขนมแบบพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขามองว่าแอลมอนด์เนี่ยมันมีราคาแพง ถึงก็เป็นขนมชนชั้นสูง ทำจากถั่วบดเอาไปเคี่ยวกับนม หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราลองไปชิมกันดู
อืม
เนื้อเขาก็แน่นๆนะ เนื้อแน่นๆ นมๆ อืม นม มันหอมนมอ่อนๆ
แอลมอนด์กรุบ
เต็มสิบ ประมาณเจ็ด ก็เนื้อแน่นๆ เหมือนเรากำลังกินเค้กอยู่นะทุกคน กล่องนี้ที่ชอบที่สุดเลย ก็จะเป็นตัว ลาดู
เนื้อมันเป็นเม็ดๆอ่ะ สังเกตดูดีๆนะ อร่อยอร่อย กับตัวลาดูมะพร้าวเขาจะหอมมะพร้าวอบ
ขูดฝอยๆอบแล้วก็ข้างในเหมือนเนื้อเค้กหอมๆอ่อนๆก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวขนมหวานของอินเดียนี่เยอะแยะมากมายเลยมีเต็มกล่องเลยนะคะคือเป็นขนมที่ถือว่าเป็นขนมมงคลนะคะเพราะว่าเขาจะไว้ในเทศกาลของดิวาลีดิวาลีแบบขอพรพระแม่ลักษมีเพื่อขอความมั่นคงนะคะขอความสงบความสว่างแล้วก็ถ้าเป็นเทศกาลของโฮลีโฮลีก็คือการสาดสีเล่นสาดสีเสร็จเขาก็จะมาเฉลิมฉลองเพื่อที่จะกระชับมิตรภาพกันนะมานั่งรับประทานขนมอืมอย่างดิวาลีเขาก็แบบมอบให้เป็นของขวัญเนาะเป็นงานมงคลงานแบบ งานงานขึ้นบ้านใหม่งานต้อนรับงานแต่งงานการแสดงความยินดีเฉลิมฉลอง อย่างโฮลีก็ด้วยเช่นกันนะคะซึ่งยัง เอ่อไว้แบบรับประทานในเทศกาลต่างๆแล้วก็ถวายในเทศกาลทางศาสนาต่างๆอีกด้วยนะคะอย่างวันนี้ก็เป็นวันคเนศชยันตีเป็นวันประสูติของท่านเอ่อประสูติของพระพิฆเนศนะคะวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะคะก็ ก็จะมีพวกโมทกะลาดูอะไรนี้ประมาณนี้ที่ท่านโปรดปรานนะคะคือขนมอินเดียเนี่ยภาษาอังกฤษเขาภาษาอินเดียเนาะเขาเรียกว่ามิไทยมิไทยนะพอหลังจากที่เราลาของที่เราถวายเทพเจ้าองค์ต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยเราลามารับประทานเขาจะเรียกว่าปราสาทปราสาทนะคะคือเป็นของมงคลที่เราลาแล้วมารับประทานต่อนั่นเองนะถือว่า หวังว่าทุกคนนะคะก็จะได้รับความรู้เรื่องของขนมอินเดียนะคะเราไปซื้อมาจากพาหุรัตนะคะเป็นย่านของคนอินเดียเลยพาหุรัตขายผ้าเนาะทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ นี่เราก็ไปซื้อมานะคะมีสองกล่องเลยคือเขามีขนมให้เลือกอีกเยอะแยะมากมายมากกว่านี้อีกนะ Royal Rasoi นะคะอยู่ตรงย่านพาหุรัตเลยนะคะถ้าใครสนใจก็ลองไป ชิมลองไปลิ้มลองนะคะแล้วก็ วันนี้นะคะก็จบแล้วกับการรีวิวขนมอินเดียนะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Nui Gril Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่หน้า